แล้วผู้หญิงอะที่มันเคยมีอยู่บ้านเขาอะเป็นใครใช่ลูกเลี้ยงเขาไหม
ไม่น่านะ
ภารกิจแห่งความหวังตามหาลูกสาวให้แม่หน่อย หลังจากเราตามรอยเบาะแสเหตุการณ์ใกล้เคียงที่ตำบลไผ่ขอดอน เราต้องเจอกับคำตอบที่ปิดประตูความหวังไปแทบสนิท แต่ในขณะที่เรากำลังหาทางไปต่อ ลูกสาวของแม่หน่อยก็โทรมาให้เบาะแสเพิ่มเติมกับเราละครับ
ครับพี่โอว่าไงครับ
พอดีพอดีพี่มีข้อมูลอ่ะ ที่พี่อยากให้ให้ให้เมย์ฟังนิดนึง
ครับครับว่าไงเอ่ย
เป็นข้อมูลแนะนำแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้อันนี้พี่พี่ไปสถานีด้วยนะพี่เป็นแฟนพี่
ครับครับครับ
ก็คือพี่มีเพื่อนอยู่ที่ หนองตม
ครับ
อ่าเป็นเป็นตำรวจหนองตมตอนเนี้ยพี่ก็เลยสอบถามเขาว่าได้ยินข่าวเรื่องนี้มาบ้างไหมเขาก็เลยบอกว่าเขาแนะนำให้ไปหา นายสถานีเก่าของหนองตมซึ่งเขาปลดเกษียณไปแล้ว
ครับ
เขาชื่อสุรพล
อันนี้คือนายสถานีเก่าในอดีตช่วงสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ เก่า ไม่ไม่ไม่เก่าปลดเกษียณไปไม่กี่ปีนะแต่ว่าพ่อของสุรพลนี่ก็เป็นนายสถานีเก่าเหมือนกันแต่เสียชีวิตไปแล้วใช่
หรอ โอ
เขาก็น่าจะพอรู้เรื่องราวทีนี้เนี่ยให้ไปหาตรง
้
พี่สาวของคนชื่อสุรพลเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่เลยอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหนองตมครับ
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่เลยแม่จ๋าเออ โอเคเราคุยกันได้ไหมแม่สะดวกคุยคุยกับเมย์หน่อยได้ไหมถามข้อมูลเฉยๆเออ มามา
ว่า
อืมคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ามีคุณแม่คนนึงเนี่ยเขาเคยทิ้งลูกมาบนรถไฟ
มันก็เคยจะแว่วๆแต่ถ้า
เว่วเวลยังไงแม่
คือคือเหมือนกับจะได้ข่าวแต่มันอืม ตอนนั้นก็อายุประมาณ ยี่สิบได้มั้ง
หรอมีใครจะเป็นคนแก่ดั้งเดิมแถวนี้อีกไหม
โอ้โหเขาจำไม่ได้แล้วหลงหมด แต่มันสี่สิบกว่าปีนะ
หรอ
ทีมงานเดินทางมาถึงสถานีรถไฟหนองตมตามคำแนะนำของลูกเขยแม่หน่อย แต่ก่อนที่จะได้พูดคุยกับพี่สุรพลในสถานีเก่า เราก็ได้สอบถามข้อมูลเล็กๆน้อยๆกับพี่น้องของพี่สุรพลก่อนนะครับ แต่สุดท้ายคำตอบของแม่ๆก็ไม่ต่างจากที่อื่น นั่นก็คือไม่คุ้น หลังจากนั้นแม่ๆก็ช่วยติดต่อพี่สุรพลให้เราได้สอบถามข้อมูลกันนะครับ
นายสถานีรุ่นนี้นะฮะเสียชีวิตผู้ช่วยก็เสียชีวิตไปแล้วครับที่ผมจำได้ครับคล้ายครับคลายอยู่เนี่ย
อืม
เขาจะเสียชีวิตไปหมดแล้ว
เหรอ เอ๊ เอ๊ะ เอ๊ะ พี่จ๋าพอจะมีมีเวไหนที่เราจะมีใครรุ่นเก่าๆอีกไหมถ้าไม่ใช่นายสถานีเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในช่วงเก่าๆเลยอะไรเงี้ย
อืม ก็ไม่มีเนี่ยคนคุมกุญแจก็เสียชีวิตไปแล้ว
ถ้าเด็กร้องกลางทางเขาจะลงสถานีไหนอะพี่เจ้าหน้าที่อะถ้าเขาเห็นเด็กอะ
ครับ ใช่ใช่ ถ้าก็เห็นเด็กเนี่ยนะเขาถ้ามาจากพิโลกนะฮะจะต้องแจ้งสถานีพลพิราม
คือยังไงก็ต้องพาเด็กมาจนถึงสถานีใหญ่
ก็ สถานี ครับสถานีใหญ่แล้วก็สถานีพลพิรามเป็นสถานีตั้งต้นของ สถานีอะไรตำรวจไง
รออ๋อ
หรือจะต้องแจ้งความที่นั่นไง
อ่าคืออ๋อโอเคโอเครู้ละทำไมถึงต้องเป็นพรหมพิรามเพราะว่าเขามีมีตำรวจรถไฟเหรอพี่หรือยังไงหรือสถานีตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจภูธรเราเนี่ยฮะเขาก็จะต้องแจ้งนายสถานี
อ๋อ
แจ้งในสถานีนายสถานีก็จะต้องมาแจ้งที่สถานีตำรวจไปถามเขาดูว่าเหตุการณ์ในนี้ตั้งแต่ปีสองหนึ่งเนี่ยมี
มีใครมาแจ้งไหม
การแจ้งความไหมอะไร
อ่า
ครับลองลองลองดู
โอเคพี่
เขาอาจจะบันทึกไว้ได้
ครับได้พี่สุรพลโอเคขอขออภัยที่รบกวนนะคะพี่แล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
พี่สุรพลแนะนำให้เราไปสอบถามที่สถานีตำรวจถึงข้อมูลในอดีต ที่บางทีอาจจะมีคนแจ้งความไว้ ตัวเลือกนี้ได้แต่ภาวนาด้วยหัวใจแป้วๆ เพราะหากย้อนกลับไป สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วบางทีอาจจะไม่มีหลักฐานหลงเหลืออยู่แล้วก็ได้นะครับ
ครับเมื่อกี้ไปขอคำปรึกษาพี่เจ้าหน้าที่มาเขาก็อยู่มาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบกว่าพี่เขาบอกว่า ยากมากยิ่งเป็นเอกสารแมนนวลอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องข้อมูลการบันทึกไว้ยิ่งยิ่งยากแล้วก็เอ่อไม่ไม่คุ้นกับเรื่องราวนี้เลยถึงเขาจะเพิ่งมาอยู่นะครับแล้วก็อ่าไม่คือเขาก็พยายามช่วยทุกอย่างเนาะว่าว่าส่วนใหญ่จะส่งเด็กไปที่ไหนถ้ามีเด็กหลงมากับรถไฟอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เราก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วหมดละเพราะว่าคนไม่คุ้นเลยกับกับเหตุการณ์นี้
และนั่นก็คือคำตอบที่แอบคิดไว้นะครับ แต่ขณะที่เรากำลังถอยให้กับความหวังทางตันนี้ จู่ๆก็มีเบาะแสสำคัญจากลูกเพจ บอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าแถวตลาดบางกระทุ่ม ว่ามีคนชื่อบุญเลิศ เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟบางกระทุ่ม เคยรับเลี้ยงเด็กหญิงเอาไว้ ไม่รอช้าทีมงานรีบบึ่งไปตามข้อมูลทันทีครับ
อ่าหลังจากเมื่อกี้ที่ได้คุยกับทางหัวหน้า สถานีบางกระทุ่มนะครับท่านก็แจ้งมาว่าโอเค บุญผ่อง ไอ้บุญเลิศผ่องผิวนะครับที่เรามาตามหาว่าเป็นอดีตนายสถานีบางกระทุ่มสรุปแล้วอ่าท่านไม่ใช่นายสถานีนะครับท่านเป็นพนักงานบนรถอ่ะเป็นพขลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับอ่าใช่มีตัวตนนะครับบุญเลิศแต่ทีเนี้ยท่านได้ลองถามแล้วจากคนรุ่นเก่าๆเขาก็บอกว่า บุญเลิศนี้มีลูกชายสองคน นะครับส่วนลูกสาวเนี่ยก็มีนะแต่แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกเลี้ยงหรือลูกจริงทีเนี้ยคนที่จะยืนยันได้หรือสอบถามข้อมูลได้น่าจะเป็นลูกของพ่อบุญเลิศนะครับเพราะตอนนี้พ่อบุญเลิศเสียชีวิตไปแล้วนะครับโอเคแสดงเราเจอหนึ่งช้อยก็คือพ่อบุญเลิศนะครับมีตัวตนจริงเป็นพนักงานรถไฟจริงๆแต่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่อดีตนายสถานีบางกระทุ่มนะครับตอนนี้สิ่งที่ยากสำหรับเมย์ก็คือ ถ้าเราจะต้องเข้าไปถามข้อมูลจากลูกเขาเนี่ย เอ่อไม่รู้ว่าจะเขาจะพี่เขาจะรู้เรื่องไหมหรือจะยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆเข้าไปคุย
ตอนนี้คนที่จะให้คำตอบเราได้ตรงเป๊ะที่สุดก็คงจะมีแต่เพียงพ่อบุญเลิศ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นลูกๆของพ่อบุญเลิศจึงเป็นเป้ารองลงมาที่เราต้องลุ้นว่าเขาพอจะรู้เรื่องราวอยู่บ้าง ระหว่างการหาช่องทางติดต่อลูกชายพ่อบุญเลิศ เราก็โชคดีที่มีพี่ตู่ เอฟ ซี รายการที่ช่วยพาเราไปหากำนันเอ๋ถึงที่เลยแหละครับ
เอฟ ซี อยู่บางกระทุ่มนะครับเมื่อกี้เจอแล้วเปิดกระจกถามเราว่าเราจะไปไหนเนาะแล้วก็พาเรามาที่บ้านกำนัน
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ตู่ขอบคุณครับ
ครับครับ ดูอยู่
โอเค ไม่รู้ว่า
โอ้ไปไกลเหมือนกันเนาะทุกที่เลยอ่ะ
นี่น้องเต้ยไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าป่วย
อะไรได้พักที่ไหน
วันนี้นอนพิษโลกวันนี้วันที่สองแล้วแต่ว่าทีนี้วันนี้ตอนแรกจะกลับกรุงเทพแล้วแต่ว่ามีข้อมูลว่าเอ้ยบางกระทุ่ม
อ่า
เคยมีคนรับเลี้ยงเด็กผู้หญิงก็เลยแบบมันต้องมาคาใจ
ครับ
แต่ว่าจะมืดแล้วแต่เดี๋ยวถ้าเริ่มมืดก็คงต้องออกนอกพื้นที่ก่อนเพราะว่าเกรงใจด้วยครับถ้ามันมืด
ไม่เป็นไรกำนันเขาชัวร์
<laughs> เกรงใจท่านด้วยโอเคได้ครับ
ครับ ไม่มีไม่ไม่เป็นไร ชอบ
อันนี้ก็จะเป็นชื่อบุญเลิศผ่องผิวที่ที่รับทราบมาเนี่ยของบุญเลิศกับบุญเลี้ยงเนี่ยที่เขามีลูกเนี่ย เขาจะมีลูกอยู่สองคน เหมือนจะทราบมาว่าเขามีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
หืม ที่กำนันกำลังจะบอกเมย์ก็คือ พ่อบุญเลิศมีลูกสองคนเป็นผู้ชายแต่ว่าลูกผู้หญิงเนี่ยไม่แน่ใจแต่เคยรู้แค่ว่ามีเด็กผู้หญิงอยู่ในบ้านของพ่อบุญเลิศ
ใช่ครับ ใช่
กำนันเอ๋บอกบ้านหลังนี้มีลูกชายแค่สองคน แต่ผู้หญิงอีกคนไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นใคร กำนันพยายามช่วยเราติดต่อกับพี่โกครับ แต่ดูเหมือนว่าจะยังติดต่อไม่ได้ เขาจึงช่วยโทรถามข้อมูลจากผู้ช่วยที่อาจจะรู้ข้อมูลบ้างแหละครับ
ว่ากันนะ
เออพี่สายพี่สายพอจะรู้ข้อมูล
นะ
บ้านไอ้โกไหม
ไอ้โกเลี้ยงเหรอ
ใช่พี่
ว่า
เอ่อตะเลิศกับยายเลี้ยงเนี่ยเขามีลูกสองคน หรือสามคน
ใช่ไอ้โกกับไอ้เออสองคน
โกกับโก้เนาะ
โก เออไอ้โกไอ้โก้ทหารคนนึงอยู่ในค่ายบชร
ครับแล้วผู้หญิงอะที่มันเคยมีอยู่บ้านเขาอะเป็นใครพี่เด็กผู้หญิง
ไอ้ไอ้เบี้ยน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอะเด็กมันจะมีเด็กผู้หญิงเมื่อก่อนเนี่ย
นานแล้วนานแล้วครับ
ไม่มีนะ
นานแล้วนะพี่ไอ้ที่ว่า มันเคยมาอยู่บ้านโกอยู่มาก่อนเนี่ย
เออเออเออนึกออกละ
นึกออกแล้วเนาะ
มันนานแล้วนึกออกแล้วนึกออกละ
อืม
มันรุ่นเดียวกับไอ้เบี้ยนน่ะ
นั่นแหละมั้ง
เออ
สี่สิบกว่า
อายุน่าจะสี่สิบกว่าแล้วสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดประมาณนี้เนาะ
แล้ว ประประมาณห้าสิบ
อืม
ห้าสิบกว่าห้าสิบกว่า
อืม
เพราะนานมากแล้วไอ้ไอ้น้องคนนี้เห็นตั้งนานแล้วแต่อย่างเงี้ยขายผักแล้วแต่นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
เขาเป็นใครอะครับ
ไม่ใช่ลูกเลี้ยงเขาไหม
ไม่น่านะ
เหรอ
ไม่ไม่น่าใช่อะ
อืม
มันไปตั้งนานเลยอ่ะมันออกไปแล้วก็ไปไม่กลับไม่เห็นเลยอ่ะ
ผมมันหยิกๆเนาะไอ้คนเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่ผมมีกี่คนเนี้ย
อืม
มีมี
ขาวๆผมหยิก
แต่ไม่ เออแต่ไม่ใช่ลูกเลี้ยง
ๆไม่ใช่เนาะ
ค่ะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนมีแค่สองคน
อืม
ในข่าว
ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเราติดต่อโกอีกทีพี่มีเบอร์โกไหม
แต่ ไม่มีมีแต่โอไอบีก็ไม่มีไม่มีเบอร์ใครเลย
ไอบีก็ไม่มีใช่ป่ะ
เออไอบีก็ไม่มี
อืม โอเคพี่งั้นเท่านี้แหละครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ เดี๋ยวนะทางทางผู้ช่วยบอกว่าเคยเคยมีคือเป็นเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่บ้านของ ของพ่อบุญบุญเลิศ
เหมือน เหมือนจะมาช่วยขายของขายอะไรเพราะเมื่อก่อนครอบครัวเนี้ยเขาจะขายผักในตลาดสดบางกะทุ่ม
หรอ งั้น อ่าสิ่งที่คาดการณ์ว่าเป็นพ่อบุญเลิศเก็บมาเลี้ยงนี่มีเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
อันนี้จึงตอบไม่ได้อะเพราะว่าเราต้องไปดูความ อ่า ความน่าจะเป็นก่อนว่ามันสิ่งที่ที่เขาพูดว่ามีคนที่ชื่อบุญเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ผ่องผิวเนี่ยเคยเก็บมาเลี้ยงเนี่ยเป็นจริงไหม
อ่า เออน่าจะต้องถามจากพี่โก้พี่โกเนาะ
อืม ใช่ครับ
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอติดต่อพี่โกไม่แน่ใจว่าจะติดต่อพี่โกได้ไหม
ตอนนี้ไม่มีใครให้คำตอบที่แน่ชัดได้ว่าเด็กผู้หญิงที่เคยอยู่บ้านตาเลิศเป็นใครกันแน่ ทางเดียวที่จะได้คำตอบคือพยายามติดต่อพี่โกเท่านั้น รอจนตะวันเกือบลับฟ้าในที่สุดเราก็ติดต่อพี่โกได้นะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้